สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับวันหวยแห่งชาติคือมีทุกหวยนะ วันนี้นะครับเป็นวันแห่งความหวังสากลอย่างยิ่ง ผลงานไม่ใช่ผลงานผล งวดก่อนครับหกหนึ่งเก้าแปดนะ สี่ตัวชุดสี่ตัวนะครับสามตัวบนออกหนึ่งเก้าแปด สองตัวล่างออกหกหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับเด่นสี่กับเก้ามาตัวหนึ่งนะ แอดมินแทนได้เก้าหลักร้อยงวดนี้จะมาไหม แต่เป็นตัวเดิมของงวดที่แล้วก็ไม่แน่นะครับเพราะว่ามันชอบบนเนาะหวยลาวนี่มันชอบแต่เดิมๆนะครับจะต้องมาติดตัวสองตัวนะครับ <coughs> หลักร้อยได้เก้าครับหลักสิบบนได้หนึ่ง สาม สี่ เนาะหลักหน่วยได้สอง เจ็ดครับ สิบล่างได้ห้าตัวเดียว งวดที่แล้วสิบล่างได้แปดไปออกหลักหน่วยบน จับชุดบนก่อนนะครับ บนก็จะเป็นเนาะ หกชุดหนึ่ง สองครับหนึ่ง เจ็ด สาม สองครับ สาม เจ็ดแล้วก็สี่ สอง สี่ เจ็ด หลักร้อยเก้าใส่นะ ก็จะเป็น เก้า หนึ่ง สองอะไรยะ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม สองนะครับ เก้า สาม เจ็ด เก้า สี่ สอง เก้า สี่ เจ็ด สามตัวบนนะครับได้ตามนี้เราก็ล่างสิบล่างได้ห้าเพราะฉะนั้น ชุดล่างเลยนะ ล่างนะ ห้า เก้า ว่ากันไปนะครับสำหรับชุดล่างห้า เก้า สองตัวจะเน้นไปที่ไหนล่ะสามเนี่ยต้องมา เน้นไปที่ชุดสามนะครับติดสาม สาม สองครับสาม เจ็ด สองตัวบนเน้นไปที่นี้นะครับเพราะฉะนั้นสามตัวชุดเน้นก็จะมี เก้า สาม สองแล้วก็ เก้า สาม เจ็ดเนาะ ชุดล่างห้า เก้าก็จะเป็น ห้า เก้า สาม สองกับห้า เก้า สาม เจ็ดนะครับ ชุดเดียวเลยหลักหน่วยบนที่จริงมันชน เจ็ดเนาะ เน้นไปครับ ห้า เก้า สาม เจ็ดเผื่อจะมีบุญถูกสี่ตัวตรงกับเขาบ้างนะครับสำหรับ แอดมินแทนสรุปหวยลาวพัฒนาออกมาได้แบบนี้นะครับเมื่องวดที่แล้วอาจจะหลุดนะงวดนี้ก็ตามดีๆนะครับเผื่อมันจะเข้าสวยนะครับเลขคี่หมดเลย สวยตรงไหนว่าไปว่าสั้น โชคดีครับ